กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ มาเจอกันแล้วนะครับ วันรอบนี้ บทสรุปมาเร็วนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนำตัวเลขที่ได้นะครับในห้องสูตรคำนวณเนี่ยไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ชอบตัวไหน เน้นตัวนั้นนะครับเน้นตัวนั้น โอกาส มันก็มีสูงนะครับ ว่ามันจะเข้ามาเพราะอะไร เพราะรอบนี้ตัวเลขมันได้เยอะครับ แต่บทสรุปบทวิเคราะห์ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะคัดให้นะครับเพียงแต่ว่าผมเองก็ไม่กล้าการันตีนะครับว่าเลขที่คัดให้เลขที่ลงให้เนี่ย จะมาจริงหรือเปล่า ก่อนอื่น เดี๋ยวเราไปดูสถิติเมื่อปี 2565 นะครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตอะไรบางอย่างนะครับ มาดูสถิติตัวนี้นะครับ เมื่อปี 2565 นะครับ มันออกเลขใกล้เคียงนะครับ ในงวดวันที่ 1 สิงหาเพื่อนๆเห็นไหมครับ 594 นะครับ 594 ต่อมาวันที่ 16 สิงหา 583 ครับ เห็นไหมครับ แล้วงวดนี้ มันก็ยังออก 42 ด้วยนะครับ รอบนี้เลข 3 เลข 4 จะมาอีกหรือเปล่าล่ะครับ จะมาอีกหรือเปล่าในงวดที่ผ่านมาออก 593 อันนี้ออก 594 ถ้าลดไปเป็น 3 นะครับ อันนี้ออก 583 ถ้าเพิ่มไปตรงนี้เป็น 9 นะครับนี่แหละครับ 2 ตัวเนี้ย มันจะมาลักษณะแบบนี้อีกหรือเปล่าหรือมันจะกระโดดมาที่ตำแหน่งเลข 2 กับเลข 3 ในงวดถัดไปที่ออก 332 นะครับ ทีนี้เราไปดูเกี่ยวกับสูตรเราอันนี้ผมเกริ่นให้ดูก่อนนะครับว่ามันมีความใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกันมากเลย เดี๋ยวนะครับ สำหรับสูตรที่เราให้ไปนะครับเพื่อนๆบางคนก็จด ก่อนอื่นผมอยากสวัสดีและทักทายและก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับต่างประเทศ ตั้งแต่ประเทศเมียนมานะครับประเทศลาวประเทศกัมพูชาสหรัฐออสเตรเลียนะครับและหลายหลายอีกประเทศยิ่งซาอุอาระเบียเนี่ยสมาชิกเราก็มีนะครับผมเข้าไปดูแล้วเนี่ยสมาชิกเราที่อยู่ในซาอุดีอาระเบียก็พี่น้องคนไทยแหละครับพี่น้องคนไทย ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้ปลอดภัยทุกๆท่าน ทีนี้เกี่ยวกับสูตรที่เราให้ไปนะครับสูตรที่1ที่เราให้ไปก็คือค่า x 10 หน่วย ค่า x 10 หน่วยนี้ก็คือเราได้คือเลข 90123 เดี๋ยวเพื่อนๆลองจดตามที่ผมให้ไปแบบนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันหรือเพื่อนๆจะเอาบทสรุปทั้งหมดไปวิเคราะห์กัน ด้วยตัวเองก็ได้นะครับลองดูซิว่าเพื่อนๆชอบเลขตัวไหนหรือว่ามีสูตรใดสูตรหนึ่งที่เพื่อนๆคิดค้นขึ้นมาแล้วก็นำตัวเลขที่ได้มาเนี่ยไปตัดในคู่2ตัวบนที่เราสรุปให้นะครับ ค่า x 10 หน่วย890 90123 10 หน่วยชุดที่1ได้1 2 3นะครับ10 หน่วยชุดที่2ได้4 5 6นะครับ ส่วนร้อยมาลัยได้7 8 9นะครับ ร้อยมาลัยสูตรที่1ได้7 8 9ร้อยมาลัยสูตรที่2ได้6กับ7สูตรตัดได้4 5 6อันนี้เว้นไว้ก่อนนะครับเว้นไว้ก่อนเราค่อยไปใช้ทีหลัง ทีนี้เรามาดู ชุดนี้ก่อน เลขที่มันสามารถแบ่งกลุ่มได้นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8 9นะครับเอาเท่านี้ก่อน เราแบ่งกลุ่มแล้วได้ก็คืออันนี้1 2 3จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ1 2 3 4 5 6เนี่ยไม่อยู่ใน9 0 1 2 3แสดงว่า4 5 6นะครับ แล้วยังมีแถม7 8นะครับนี่ไงครับ7กับ8กลายเป็นว่ารอบนี้นะครับ แถวบนมี5ตัว แถวล่างมี5ตัว ฉะนั้นถ้าเราจะจับเป็น2ตัวบนเนี่ยมันได้ทั้งหมด25คู่นะครับ25คู่ ถ้าเราเอาไปกลับอีกแล้วครับ ถ้าเรากลับคู่ของมันอีกจาก25คู่เป็น50ตัวนี้มันมากนะครับมันเยอะจริงๆรอบนี้ ก็เลยต้องมีสูตรมาตัดครับสูตรตัดของเราก็คือมี4 5 6แล้วก็1 2 3นะครับอันนี้สูตรช่วยตัดนะครับสูตรช่วยตัดอันนี้สูตรตัด เพื่อนๆคนใหม่นะครับคนใหม่ๆที่เข้ามาก็บางทีอาจจะไม่เห็นนะครับสูตรที่ผมให้ไปในคลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับ แล้วถ้ามีเวลาผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยจดนะครับจดแล้วก็ลองทำดูลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า สูตรพวกนี้นำไปใช้งานได้หรือเปล่าหรือเพื่อนๆสร้างสูตรขึ้นมาเองนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับตัวเอง ทีนี้เมื่อเราจับคู่ มาดูกัน แถวที่1 901 901 23แถวที่2นะครับ เลขต่างก็คือ4 5 6 7 8จับมาเป็นคู่แล้วได้เท่ากับ25คู่นี่แหละครับ25คู่ได้94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37แล้วก็38นะครับ ถ้าเรากลับหัวกลับหางมันด้วย9 9 4ก็เป็น4 9 9 5ก็เป็น59เนี่ยมันได้มากคู่นะครับได้ทั้งหมด50คู่ ทีนี้เราจะมีวิธีใดล่ะครับ เอาไปตัด ให้มันเหลือน้อยคู่ที่สุด เราก็ใช้ชุดนี้แหละครับ4 5 6คู่ใดบ้างที่มี4 5 6และ1 2 3ร่วมกันอยู่ใน2ตัวบนนะครับ2ตัวเลยนะครับ มันต้องจับกันนะครับ4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3 6 1 6 2แล้วก็6 3เราไปดูครับ มี4กับ1 4กับ2มีไหมครับ4กับ1 4 1ครับ1 4 4 1 2 4ครับ3 4 3 5 2 5 1 5แล้วก็1 6 2 6 3 6เราคัดออกมาได้9คู่นะครับไม่ระบุตำแหน่ง10หน่วย9คู่เนี่ยถ้าเรากลับด้วยก็เป็น18คู่ มันเยอะไหมครับ เยอะนะครับ ทีนี้หลักร้อย2 3 4 2 3 4จะมาไหม อันนี้หลักร้อยผมไม่เน้นนะครับแต่ตัวที่เด่นที่สุดคือเลข3นะครับ ตัวรองคือเลข4ตัวกันคือเลข2แต่อย่างที่บอกล่ะครับ งวดปี65นะครับ งวดปี65 5ครับ5ครับ รอบนี้จะมาเลข3หรือเปล่า หรือจะมาเลข5ตัวเดิมหรือจะมาเลข3อันนี้เพื่อนๆสังเกตไว้นะครับสังเกตไว้ คือ เลขเหล่านี้นะครับบางทีเนี่ย เราสรุปให้ไปเนี่ยเราไม่สามารถไป ซื้อ สลากกินแบ่งถึงเราจะถูก3ตัวนะครับเราถูก3ตัวเนี่ย มันก็ต้องเหลืออีก3ตัวข้างหน้า รอครับรออย่างเดียวนะครับตอนนี้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะขาย3ตัวตรง3ตัวโต๊ดแล้วก็2ตัวหรือเปล่านะครับ ก็ฝึกไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับฝึกไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจเนี่ย วันหลังวันหน้างวดหน้าถ้าเกิดผมติดภารกิจนะครับผมลงช้าเพื่อนๆก็จะได้นำสูตรที่ให้ไปนะครับไปวิเคราะห์ไปคิดคำนวณ ทำเป็นสูตรของตัวเองไม่ต้องไปเชื่อใครนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อใครว่าเลขมันจะออกอะไรไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้นะครับว่า2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวบน3 2ตัว3ตัว2ตัวบนเนี่ยมันจะออกอะไร ทำมาเพื่อเป็น แนวทางนะครับทำเพื่อเป็นแนวทาง ทีนี้ <coughs> เอาไงต่อดีล่ะครับ อยากจะหาตัวที่มัน เอาแบบว่า มีโอกาสสูงสุด มีโอกาสสูงสุดว่ามันจะต้องมา คือ เลข6กับเลข9เนี่ย มันจะมาอีกไหม ใน2ตัวบน หรือ2ตัวล่าง ถ้าหากว่ามันมาอีกใน2ตัวบนมันมีคู่ใดบ้างล่ะครับ มันมีคู่ใดบ้างที่มีเลข6กับเลข9เอาเป็นว่าที่มันมีเลข6ในวงของมันนะครับอันนี้คือเด่นสุดนะครับที่มันมีเลข6นะครับที่เราคัดมาแล้วนั่นก็คือ16 26แล้วก็36 16 26 36จะเป็นเลขที่เด่นที่สุดนะครับ สำหรับที่เราคัดมาแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะบอกว่าเอาตัวที่มันมีเลข9ด้วย แล้วก็มีเลข6ด้วย ก็นี่แหละครับชุด94 95 96 97 98นะครับ อันนี้มี06 16 26แล้วก็36ถ้าหากเพื่อนๆเชื่อว่า เลข9หรือเลข6จะต้องมาอีกในตำแหน่ง2ตัวบน เพราะอะไร มันยังไม่หลุดเลยครับ แต่มันอาจจะหลุดในรอบนี้ก็ได้ <laughs> มันอาจจะหลุดในรอบนี้ก็ได้ เพื่อนๆบางคนเคยเห็นแล้วนะครับผมเคยเอามาแสดงให้ดูแล้วว่าเลข6กับเลข9เนี่ยบนล่างบนล่างมันมาอยู่ตลอดนะครับ วันที่17มกรานะครับมาบนครับ79วันที่1กุมภาครับอันนี้17มกราและ1กุมภาออก63วันที่16กุมภาออก95ส่วนวันที่1มีนาเลข9ไปอยู่ล่างนะครับเลข6ไปอยู่หลักร้อย วันที่16มีนาเลข6ไปอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อย วันที่1เมษาเลข9ไปอยู่ในตำแหน่งหลัก10ของ2ตัวล่างนะครับ ต่อมาวันที่16เมษาเลข9มาอยู่หลัก10นะครับ แล้วก็เลข9ไปอยู่ใน2ตัวล่างตำแหน่งหลักหน่วย วันที่2พฤษภานะครับพฤษภาออก16นะครับ6หลักหน่วย วันที่16พฤษภานะครับ6หลักร้อยนะครับ9หลัก10แล้วก็มา6หลัก10 2ตัวล่างด้วย รอบที่ผ่านมานะครับเลข9มาอยู่ในตำแหน่งหลัก10นะครับ ทีนี้ มันจะมาอีกหรือเปล่าครับถ้าเพื่อนๆยังชอบนะครับเลข6หรือเลข9อยู่ ก็ตามนี้เลยครับ94 95 96 97 98 60 06 16 26แล้วก็36นะครับ อันนี้เอาแบบสังเขปก่อนนะครับกว้างๆไว้ก่อน เดี๋ยวยังไงผมจะมีสูตรมาคัดอีกทีนะครับอันนี้ให้เพื่อนๆลองไปดูแล้วก็เอาตัวเลข2ตัวที่ผมได้มาเนี่ยลองไปเปรียบเทียบของอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับที่เขาให้เลขเด่นมานะครับที่เขาให้เลขเด่นมาก็ลองดูนะครับว่าเลขเด่น ของอาจารย์ท่านอื่นเนี่ย หรือเลขวิ่งของอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยมันมาตรงกับ2ตัวบนที่เราให้ไปหรือเปล่า ให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านนะครับผมอ่านข้อความที่เข้าใจกันนะครับผมก็จะโพสต์ให้กับ แสดงให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับแต่ข้อความไหนที่ไม่ค่อยดีนะครับผมก็จะลบทิ้งไป คือเราไม่อยากจะเอาขึ้น ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ มันก็แปลกนะครับไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้นะครับไม่เข้าใจหรือว่ายังไงครับไม่เข้าใจ ทำไม ชอบมาคอมเมนต์ก็เราบอกแล้วเราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าผมรู้นะครับถ้าผมรู้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันออกอะไร <laughs> ก็เพื่อนๆคิดดูเองนะครับ แต่ว่าเราทำขึ้นมาเนี่ยหนึ่ง เราอยากให้เพื่อนๆนำสูตรที่เราให้ไปเนี่ยครับไปเป็นแนวทางของตัวเอง แล้วก็ ให้เพื่อนๆลองทำนะครับลองทำว่ามันใช้ได้จริงไหมหรือเอาแนวทางของเราเนี่ยไปทำสูตรของตัวเองโดยไม่ต้องใช้สูตรของเราก็ได้นะครับ เอาตำแหน่งตัวไหนก็ได้นะครับที่เพื่อนๆเห็นว่ามันมีความสอดคล้องกัน ถูกมา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเนี่ย มันก็ใช้ได้อยู่แล้วครับแล้วไปทำครั้งที่4แล้วเอาไปนำกลับไปใช้ นี่คือจุดประสงค์ของห้องสูตรคำนวณนะครับห้องนี้ทำมานานมากแล้วนะครับทำมานานมากถูกบ้างผิดบ้างนะครับถูกบ้างผิดบ้างอันนี้เพื่อนๆหลายคนพอเข้าใจนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับสูตรนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆย้อนนะครับย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมให้สูตรไปนะครับจด ทำบันทึกของตัวเองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีวัน เฉลิมพระชนมพรรษานะครับของราชินี ก็ ว่างนะครับก็เลย รีบลงมาให้กับเพื่อนๆสมาชิกเผื่อได้มีโอกาสได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งในแอปเป๋าตังตอนนี้ยังมีเยอะนะครับมีครบทุกเลขนะครับ <laughs> มีครบทุกเลข ส่วนหลักร้อยเนี่ยหยิบยกมาได้นะครับ หรืออาจจะเป็น5ตัวเดิมก็ได้นะครับอาจจะเป็น5ตัวเดิมก็ได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามกันตลอดและไม่เคยทิ้งกันนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกห้องสูตรคำนวณ แล้วก็ส่งความห่วงใยไปกับเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศนะครับพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับพม่าและกัมพูชา สหรัฐอเมริกานะครับซาอุอาระเบียดูไบก็มีนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ยังติดตามห้องสูตรคำนวณสำหรับคลิปสรุป2ตัวบนไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าหากว่าผมจะเพิ่มเติมสูตรที่จะมาคัดทั้งหมดที่ให้ไปนะครับทั้งหมด25คู่เนี่ย แล้วก็คู่เน้นนะครับคู่เน้นจริงๆก็จะมี 14 15 16 24 25 26 34 35 36นะครับคู่เด่นสุดก็คือ 16 26 แล้วก็ 36ถ้าหากว่าคิดว่าเลข 6 หรือเลข 9 ยังมาอยู่ก็จะมี 36 26 16 06 94 95 96 97 แล้วก็ 98 โอเคนะครับเดี๋ยวยังไง จะหาสูตรมาตัดให้กับเพื่อนๆสมาชิกอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ